สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube นะครับนะวันนี้นะครับเอารถคันนี้นะครับมาทดสอบนะครับเป็นเจ้า FRR สองร้อยสิบ นะฮะ Max Talk นะครับวันนี้เอามาให้ลูกค้าได้ทดลองนะวันนี้ทีมงานบ่อทราย นะครับอยู่ที่โคราชนะฮะก่อนที่จะ ทำการตัดสินใจซื้อนะครับนะเราก็มีกิจกรรมนั่นคือเรื่องของการทดสอบรถก่อนนะครับทดสอบดูการใช้งานนะครับตอนนี้ลงไปด้านล่างแล้ว นะครับลงไปด้านล่างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่างานแบบนี้บ่อลึกๆแบบนี้จะเป็นยังไงกับสมรรถนะของเจ้าแม็กทองของเราเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะอันนี้ก็คือ พื้นที่นะครับบ่อก็ค่อนข้างจะลึกนะครับนะตอนนี้เจ้าแม็กทอ ลงไปแล้วนะครับ ก็ ลักษณะทางขึ้นก็ค่อนข้างชันประมาณเกือบจะสี่สิบห้าองศาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะ การขึ้น จะง่ายขนาดไหนกับการตักอ่าตัวนี้จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตักได้นะครับ นะ อันนี้ช่วงล่างเหมือนเดิมเปี้ยนะครับ ไปดูการขึ้นครับจะมีอาการแบบไหนแต่อย่างที่บอกครับรุ่นนี้ครับ FRR สองร้อยสิบ Max Talk นั่นคือเจ้าแห่งบ่อดินนะครับเจ้าของบ่อดินอยู่แล้วนะบอกเลยว่าไม่มีอาการสะทกสะท้านแน่นอน โอเคนะเอานะครับลองแบกดูลองแบกดูนะครับ นะอันนี้ก็คือสภาพนะครับพื้นทางที่จะวิ่งขึ้น นะครับก็เป็นอ่าส่วนของดินร่วนๆออกเป็นแบบเนื้อทรายนิดนึง นะครับ อันนี้ทีมงานจะเป็นรถ นะครับที่วิ่งร่วมกัน อันนี้วิ่งอยู่ในตัวเมืองโคราชนะครับ กิจกรรมทดสอบรถของเรานะครับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสอบถามคิวว่างนะขอแค่เป็นในตัวเมืองโคราชแล้วก็ในตัว จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรา สองจังหวัดนี้นะครับโคราชและบุรีรัมย์นะเราสามารถวิ่งไปทดสอบให้ได้อยากจะทดสอบลองขับดูนะครับเราไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับเรามี เกือบครบทุกรุ่นนะครับสำหรับรถทดสอบ นะครับเราลองดูก่อนได้ครับลองดูนะสมรรถนะเป็นยังไงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะอันนี้เข้าใจครับรถราคาหลักหลายหลายล้านนะก็เอาความมั่นใจนะครับมั่นใจแล้วค่อยซื้อกัน นะครับ โอเคนะฮะยังขอลองอีกหนึ่งตัก ขอลองอีกหนึ่งตักดู นะ ลูกค้าบอกว่าขออีกสักตักหนึ่งนะแหมถ้าขึ้นได้สบายไหวนี่น่าจะมีการจบมีการจองกันแน่นอนนะครับวันนี้เอาละ ลองดูครับนะระบบช่วงล่างยังเหมือนเดิมครับไม่สะทกสะท้านนะครับความชันอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบห้า องศานะครับลองมาดูกัน ว่าจะขึ้นกันสบายแค่ไหนมาแล้วครับ ออกตัวเกียร์หนึ่งสบายสบายเสียงไม่มีรอบเครื่องปกติครับไม่มีการลากรอบแต่อย่างใด นะครับ ไปแล้วครับเป็นไงครับโอ้โห วิ่งแบบชิลๆเหมือนใส่มา สามสี่ ตันนะ <laughs> ครับ โอเคเดี๋ยวติดตามดูกันตอนลงนะครับว่าลักษณะการลง โอเคนะครับเราก็มาถึงหน้างานนะครับหน้างานก็นะสภาพเป็นแบบนี้ครับเป็นพื้นเรียบๆนะครับนี่คือเทเพื่อปรับพื้นที่ นะครับนะอันนี้ก็แบกมาเต็มกล่องเลยนะครับ นะลูกค้าบอกว่าโอ้โหแรงเหลือๆเลยครับ นี่แหละครับเจ้าแห่งบ่อดินครับขี่ยังไงก็สบายครับขี่แบบสบายๆนะฮะ ครับนี่คือกิจกรรมทดสอบรถนะครับที่เรามีคอย support ลูกค้านะครับเพื่ออ่าก่อนตัดสินใจในการซื้อนะครับมาซื้อไปแล้วจะได้ไม่เสียใจนะจะไม่ตัดสินใจผิดพลาดนะครับนะดูแล้วว่ามันตรงกับการใช้งานของเรานะครับ นี่ยกดัมแบบสวยๆ นะอันนี้ดินอ่าคล้ายๆจะเป็นดินทรายนิดหนึ่ง นะครับ อ๋อโอเคเลยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการพื้นที่หน้างานที่อ่าเอาตัวดินมาลง นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ่ออีกหนึ่งรอบ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตัดภาพมาที่บ่อดินนะครับตอนนี้ก็มาวิ่งเป็นรอบที่สองแล้วนะเราก็วิ่งให้ให้ลูกค้าเนี่ยทดสอบนะเอาตามความพอใจเลยนะครับสองรอบสามรอบอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับกิจกรรมตรงนี้เราทำมาเพื่อ support ลูกค้า นะโอเคสำหรับคลิปนี้โจ้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการอ่าอยากจะทดสอบรถนะครับลองเข้ามาคุยนะครับโทรเข้ามาคุยปรึกษากันได้นะครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ห้า สอง นะครับหรือไม่ก็ช่องทางออนไลน์ครับแฟนเพจ YouTube TikTok นะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางบนโลกออนไลน์ นะครับลองมาคุยกันครับอยากจะซื้อรถอยากจะทดลองรถดูก่อนนะเข้ามาคุยกันได้นะครับไม่ยากตัวนี้ไม่ใช่ปัญหา นะครับเราจะได้รถที่ตรงตามความต้องการของเรานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรมาฝากพี่ๆกันอีก นะ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ